นี้ไปก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจ จะได้บอกอุบาย ธรรมะสำหรับเป็นเครื่องอบรมจิตใจ คำว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการสอนการพร่ำสอนบ่อยๆ อันนี้นับว่ามีปาฏิหาริย์กว่า อิทธิฤทธิ์ต่างๆ พระองค์เจ้าทรงสรรเสริญ อนุสาสนีปาฏิหาริย์นี่ ว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่มีประโยชน์มากกว่า ปาฏิหาริย์อื่นๆ เช่นเหาะเหินเดินอากาศได้ ดำดิน ได้ก็ดี หรือนิรมิต คนคนเดียวให้เป็นหลายคนก็ดีหมู่นี้ ก็ยังสู้ การแนะนำสั่งสอนบ่อยๆไม่ได้ นี่พระองค์เจ้าทรงสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้มี ระเบียบมี การอบรมกัน เป็นประจำไป ถ้าผู้ใดทน ต่อคำสั่งสอนได้ พยายามกระทำในใจของตน ให้เป็นไปในขณะที่ฟัง เช่นนี้นะมันก็ จิตใจมันก็ค่อยเป็นไป มันก็ค่อยโน้มไปในธรรม มันก็ห่างไกลจากโลก เพราะว่า ได้ยินได้ฟังแต่เรื่องธรรมะ เรื่องของโลกไม่สน ไม่เอามาพูดกัน เพราะเรา ประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็ต้องพอใจในธรรมนี่ มันจึงถูกต้อง แล้วการมาประพฤติปฏิบัติธรรม แต่จิตใจพอใจไปในทางโลกโน่นอย่างนี้ มันก็ไม่ถูกต้อง มันไม่สมน้ำสมเนื้อกัน ดังนั้นเมื่อเราปฏิบัติธรรม ก็ต้องทำความพอใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องการอยากรู้อยากเข้าใจ ในพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า เสมอไปแหละ เหมือนอย่างพระราหุล แต่ครั้งเมื่อเป็นสามเณรอยู่ ปกติของพระราหุลนั้นพอใจ ศึกษาสดับตรับฟัง พระธรรมคำสอน จากอุปัชฌาย์อาจารย์ เสมอเสมอ ตื่นนอนมาแล้ว ก็จะกำทรายหว่านขึ้นสู่ท้องฟ้า อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังโอวาท จากอุปัชฌาย์อาจารย์ ให้มาก เท่ากับเม็ดทราย ที่ซัดขึ้นไปบนอากาศนี่ ท่านอธิษฐานใจอย่างนั้นเสมอเสมอ จนเมื่อท่านได้ บวชเป็นพระได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษแล้ว พระศาสดาก็ได้ทรงยกย่อง ว่าเป็นเอตทัคคะ ทางใฝ่ ต่อการศึกษาเราเรียนการสดับรับฟัง ใฝ่ใจ มาก กว่าสาวกอื่นๆนี่ อันนี้แหละนับว่า อนุสาสนีปฏิหารนี่ มันย่อม เหมาะสมแก่ทุกคนทุกหมู่เหล่า ส่วนอิทธิปฏิหาริย์อื่นๆนั่น มันเหมาะสมแต่คนบางพวกบางเหล่าเท่านั้น ไม่ทั่วไป ส่วนอนุสาสนีปฏิหารนี่ ย่อมเหมาะสมแก่คนทุกหมู่ทุกเหล่า ที่ มีความสนใจในพระพุทธศาสนานี้ ต้องอาศัยการฟังบ่อยๆ หรือไม่ไม่ได้ฟังบ่อยๆก็การดูตำรับตำราบ่อยๆ เมื่อดูตำรับตำราแล้วท่องจำอะไรได้แล้ว ก็น้อมเอาบทเรียนที่จำได้นั้น เข้าไปภายในไปพินิจพิจารณา อยู่ภายในใจ ให้เข้าใจความหมาย แห่งคำสอนนั้นนั้น ถ้าหากว่าจำได้เฉยๆไม่รู้จักความหมาย ในทางปฏิบัติ มันก็เป็นไปไม่ได้ ก็จะน้อมเอาธรรมะนั้นไป ประดับจิตใจของตนก็ไม่ได้ เป็นงั้น ฉะนั้น ไอ้ธรรมะแต่ละข้อมันก็มีความหมายอยู่ เช่นพูดถึงความเพียรอย่างนี้นะ พระองค์เจ้าสอนให้เพียรอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่ได้เรียนได้ท่องจำหลักสูตรมาแล้ว ก็ก็จะคิดได้ทันทีพอน้อมเข้าไปพิจารณา เพียรให้ละบาปเพียรให้บำเพ็ญบุญ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน หรือเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานนี่ แล้ว เมื่อบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้นแล้ว ก็เพียรพยายามรักษาบุญกุศลนั่นไว้ อย่าให้เสื่อม นี่จึงเรียกว่าผู้มีความเพียร นี่ความเพียรนี่ก็ต้อง กระทำบำเพ็ญให้ครบวงจร มันก็จึงได้ผล ถ้าหากว่าผู้ เรียนผู้จำเรื่องของความเพียรได้แล้วเอามาวินิจฉัย ดูอย่างนี้มันก็รู้จากแนวทางปฏิบัติแล้ววันนี้ เมื่อ ตนละความชั่ว ออกไปแล้ว ก็ต้องรีบทำความดี เข้าใส่จิตใจไว้ มิฉะนั้นความชั่วมันก็จะวกกลับมาอีก ก็รู้จักความหมายแล้ววันนี้ในความเพียรนั้น อย่างนี้แหละ เช่นยกตัวอย่าง ว่า เมื่อตนละความโกรธไปแล้ว อธิษฐานใจแล้วว่าต่อนนี้ไปเราจะไม่โกรธใคร อย่างนี้แล้วก็ต่อจากนั้นก็เจริญเมตตาเรื่อยไป ให้เกิดความรู้สึกนึกคิดต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดเลย เป็นบุคคลที่น่ารัก ไม่ใช่บุคคลที่น่าชัง เพราะว่าต่างคนต่างเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขเหมือนกันหมด ต่างคนก็เกลียดต่อความทุกข์ เมื่อดำริตรีตอง อย่างนี้บ่อยๆเข้า ไอ้ความโกรธเกลียดชังต่างๆที่เคยเป็นมาแต่ก่อนมันก็เบาบางไป เพราะมันเห็นได้นี่มันมองเห็นเนี่ย มนุษย์ชาติของเรานี่แม้จะชั่วหรือดี แต่มันก็มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันนะ ต้องการความสุขเกลียดต่อความทุกข์เหมือนกันหมดเลยอย่างนี้นะ นี่แหละเมื่อมาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ความรักความเอ็นดูในหมู่มนุษย์ทั้งหลายมันก็เกิดขึ้น นั่นแหละ นี่แม้ว่าบุคคลผู้ใดที่เคยเป็นศัตรูตนมานั่น มันก็จิตใจมันก็ให้อภัยมันก็ เกิดความเอ็นดูกันขึ้นมา แทนที่จะ รังเกียจ กัน ไม่เอาแล้วเพราะเมื่อจิตอย่างลงสู่เมตตาธรรมแล้ว มันก็เกิดความเอ็นดูสงสารกันขึ้นมา หาหนทางปรองดองสามัคคีกันไป ถ้าใครยังไม่ยอมปรองดองก็วางอุเบกขาลง เราก็ไม่ยินดียินร้าย นั่นกรรมของเขากิเลสของเขา ก็ก็เป็นเรื่องของเขาไป เรื่องของเราเราต้องวางอุเบกขาลง ไม่ต้องยินดียินร้ายกับความดีความชั่วของคนอื่น คนอื่นก็เป็นเรื่องคนอื่น ต่างคนต่างช่วยตัวเองไป ใครช่วยตัวเองไม่ได้มันก็ตกไปเหวแห่งความทุกข์ ก็เรื่องของใครของมัน ผู้ใดชอบความทุกข์ก็ทำเอา ผู้ใดชอบความสุขก็ทำเอา เมื่อเราคิดพิจารณาให้ กว้างขวางให้ละเอียดไปแล้ว เมื่อนี้มันก็เลย จิตก็ว่างจากความโกรธความเกลียดต่างๆหมู่นี้นะ อันนี้เราท่านเรียกว่าเพียร เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วนะ ให้มันหมดไปสิ้นไป จากจิตใจนี้ แม้กิเลสอื่นๆก็เหมือนกันนะนั่นนะ มันมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็เมื่อละกิเลสอันใดออกไปแล้วก็ต้องพยายาม ระมัดระวังจิตของตนอย่าให้ มันหลงไปยึดเอากิเลสอันนั้นมาอีก นี่ ควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ใน คุณธรรม อันไม่เจือไปด้วยกิเลส เช่นเมตตาอย่างนี้ก็ให้ให้อย่าให้มันเจือไปด้วยกิเลส เมตตาแปลว่าความรักใคร่ ในที่นี้หมายเอาว่า รักใคร่ปรารถนาให้ สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน ไม่ใช่ว่ารักด้วยอำนาจแห่งราคะตัณหา แล้วเอาจิตไปผูกพัน อยู่กับรูปนั้น ด้วยแห่งด้วยอำนาจแห่งความรักความใคร่ ไอ้อย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นเมตตา เมตตานี่ ทำอย่างไรคน ทั้งหลายนั้นจะมีความสุขความเจริญ เราก็ทำเราก็นึกในใจ เท่านั้นเอง เราทำความดีต่างๆก็เผื่อตนบ้างเผื่อผู้อื่นบ้าง อย่างนี้นะเราไม่ลำเอียง เราไม่ลำเอียงกับใครเลย เราทำจิตให้เป็นกลาง ในระหว่างคนดีคนชั่ว คนอย่างไรอย่างไรก็ตาม เราทำจิตให้เป็นกลางลงไป ไอ้อย่างนี้นะจึงเรียกว่าเป็นผู้มีความเพียร ความเพียรในที่นี้นะ นั่นนะ เมื่อเมื่อเมตตาธรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็พยายามรักษาเมตตาธรรมนั้นไว้ให้สม่ำเสมอไป ก็เท่ากับว่าเพียรพยายามรักษาบุญกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปนั่นเองเนี่ย เมตตาธรรมก็คือบุญกุศลนั่นเองนะคือกุศลธรรมนั่นแหละ ไม่ใช่อื่นไกล นั่นเนี่ย ความโกรธก็คืออกุศลธรรมนั่นเองนี่ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงว่าเมื่อเราทิ้งอย่างหนึ่งมันก็ได้อย่างหนึ่งมา เป็นเครื่องตอบแทน เมื่อเราทิ้งความชั่วไป มันก็ได้ความดีขึ้นมาตอบแทน เมื่อเรารู้ว่านี่เป็นของดีเป็นความดี มันก็ต้องรักษาไว้อะไม่ให้สูญหาย เหมือนอย่างบุคคลได้แก้วได้ แหวนได้ ทองคำธรรมชาติเป็นของมีค่ามา มาพิสูจน์ดูแล้วเออของนี่เป็นของมีค่าเป็นของดี เป็นสิริมงคลแก่ผู้ได้ผู้มี ผู้นั้นก็จะต้องรักษาไว้ พยายามเก็บงำไว้ให้ดี ไม่ให้สูญหายเพราะว่าของดี อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นนะ บุญกุศลนี่ยังมีคุณค่ามหาศาลกว่าแก้วแหวนเงินทองเป็นต้นเหล่านั้น เพราะของเหล่านั้นนั้นมันไม่ได้ติดตามตนไปทุกแห่งทุกหน เพียงแต่ให้ความชื่นชมยินดีในชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ตายแล้วก็ไม่มันไม่ได้ติดตามไปเลย ส่วนบุญกุศลนี่ ติดตามตนไปทุกแห่งทุกหน คอยรักษาชีวิตจิตใจของผู้มีบุญกุศล ให้มีความสุขความ สบายอยู่ในภพในชาติที่เกิดนั่นนั่น บุญกุศลนี่ นอกจากจะอำนวยความสุขให้อย่างว่านั้นแล้ว ก็ยังเป็นเครื่องชำระกิเลสบาปธรรม ออกจากจิตใจ แน่ละถ้ามันถ้าบุญกุศลไม่ขจัด กิเลสบาปธรรมออกไปจิตใจนี้ก็ไม่เป็นสุขสบาย ไม่มีอิสระ กิเลสมันผูกมัดรัดรึงไว้ ก็ไม่มีอิสระเสรี หาความสุขไม่ได้นั่น ดังนั้นการที่จิตใจของคนเรานี่ จะมีความสุขได้ ก็เพราะว่า เริ่มต้นตั้งแต่ละความชั่วนั่นนะออกไป จากจิตใจ แล้วประกอบความดีให้เกิดขึ้นมีขึ้นได้ มันถึงมีความสุขสบายใจ อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ถ้าบุคคลผู้อยู่ด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมอย่างนี้นะ แต่ละวันแต่ละคืนนี่สบายใจมาก เพราะว่า มองเห็นจิตใจตัวเองนี่ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครเลย ไม่ได้เกลียดคนนู้นไม่ได้รักคนนี้ อะไรเลย แล้วอย่างนี้มันจะไม่มีความสุขอย่างไรได้ล่ะ คนจิตใจของคนเราเนี่ยมันจะเป็นทุกข์เดือดร้อนได้ ก็เพราะมันมีลำเอียง ไปด้วยความรักบ้างความเกลียดโกรธบ้าง ความหลงความเมาต่างๆบ้างหมู่นี้นะ มันจึงได้เป็นทุกข์กัน แต่ถ้าเราฝึกใจ อันนี้ไม่ให้ หมุนไปตามอำนาจของกิเลสดังกล่าวมานั้น มันก็สงบมันก็เย็นสบาย นี่แหละทุกคนนะเมื่อต้องการความสุขแล้ว มันต้องพยายามปลดเปลื้องกิเลสต่างๆหมู่นี้ออกจากจิตใจ ให้ได้ แล้วก็จะได้ มีอิสระเสรี อยู่เย็นเป็นสุขสบายใจมากทีเดียว เนี่ยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นนะ เมื่อผู้ใดศึกษาเล่าเรียนหรือสดับตรับฟังแล้วจำได้ เอาไปพิจารณาดูแล้วล้วนแต่เป็นของดีทั้งนั้น ล้วนแต่เป็นธรรมเครื่องกำจัดกิเลส อันชั่วช้าลามกต่างๆออกจากจิตใจนี่ ทำให้ใจผ่องใสสะอาดทั้งนั้นเลย ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นอย่าพากันเบื่อหน่าย ให้พากันทำความชื่นชมยินดี อยู่เรื่อยไปทีเดียวนะ เรียกว่าเราอิ่มอยู่ด้วยคุณธรรม ในใจอันนี้นะ อย่าให้มันไปอิ่มอยู่ด้วย ความรักความชังต่างๆหมู่นั้น มันก็มีอยู่สองทางเท่านี้แหละใจของคนเรานี่นะ อันนั้นผู้ใด ควบคุมจิตอันนี้ได้ ให้มันมีคุณธรรมอยู่ในใจ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เช่นนี้แล้วก็นับว่าผู้นั้นเป็นผู้มีความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติ ผู้จะล่วงพ้นทุกข์ ไปได้ก็เพราะความเพียรดังนี้ แสดงว่า กิเลสนี่มันเหนียวแน่นมาก เราจะไปละเอาไวๆนั้นให้มันหมดไป ทีเดียวเลยเนี่ยมันมันหมดไม่ได้ ดังนั้นพระศาสดาจึงได้สอนให้ คนเรานั้นมีความภาคเพียร มีความเพียรกับมีความอดนั่นพอๆกันเลย ถ้าไม่อด ก็ไม่มีความเพียร ถ้าไม่มีความเพียรก็ไม่มีความอดเหมือนกันเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น เนี่ยนั้นทุกคนจะเป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดี ก็ต้องมีความอดความเพียรเหมือนกันหมดแหละผู้ประพฤติธรรม ในพระพุทธศาสนานี่นะ ถ้ามุ่งหวังที่จะชำระกิเลสบาปธรรมออกจากจิตใจแล้ว มันต้องตั้งความอดความเพียรลงในใจ เมื่อไม่ได้เร็ว ก็เอาช้า ตั้งใจลงไว้อย่างนี้ เช่นเป็นนักบวชอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าไม่ตั้งความอดความเพียรลงในใจ เมื่อตนทำความเพียรไปแล้ว มันไม่ก้าวหน้าอย่างนี้ก็ท้อใจ คิดแต่หาแต่ทางศึกษาลาเพศไปอย่างนี้ นั่นเรียกว่าคนไม่มีความเพียร ไม่มีความอดทนอยู่ในใจ คนไม่มีเมตตาตน ไม่ปรารถนาที่จะให้ตนมีความสุข มีแต่จะนำตนไปสู่ห้วงแห่งความทุกข์ คนขาดความอดความเพียรนะ เป็นอย่างนั้น แม้ชาวบ้านก็เหมือนกันนะ ท่านสอนให้ไหว้พระภาวนา อย่างนี้พอไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาไป เอาใจคิดไปทั่วพิภพ พยายามอย่างไรใจก็ไม่สงบ ก็ท้อใจเลยหยุดภาวนาเสีย ไม่ภาคเพียรต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง การที่พระพุทธเจ้าสอนให้ภาคเพียรนั้น มันก็เนื่องมาแต่ กำลังใจนี่ อ่อนแอยังสู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ เมื่อกิเลสมันคุกคามเอาจิตก็เลยหวั่นไหวไปตามมันอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้สอนให้ภาคเพียรนั่นแหละ เพียรพยายาม ให้มัน มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้น มีกำลังสติเข้มแข็ง มีกำลังสมาธิเข้มแข็งขึ้น มีกำลังปัญญา ไอ้กำลังคุณธรรมเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัย ความเพียร เช่นกำลังสติอย่างนี้เราก็ต้องเพียรระลึกเข้ามาหากายหาใจเสมอ ให้มาเห็นกายนี่ก็สักว่าแต่กายใจนี่ก็สักว่าแต่ใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาอย่างนี้นะ มันระลึกเข้ามาหาความจริงอย่างนี้เสมอเสมอ อันนี้แหละท่านเรียกว่าเพียรสร้างสติ ให้เกิดขึ้นในใจ เมื่อสติบังเกิดขึ้น กับจิตใจนี้ได้แล้วใจก็เป็นสมาธิได้ นั่นแหละใจก็ตั้งมั่นลงไป ไม่เอียงไปข้างรักข้างชัง ข้างเสียใจเศร้าโศกอะไรเลย ใจเป็นกลางอยู่อย่างนั้น ก็ชื่อว่ามีสมาธิจิตสม่ำเสมออยู่ นี่ เมื่อเมื่อสร้างกำลังสมาธิให้เกิดขึ้นแล้ว ก็สร้างกำลังปัญญาสืบต่อ ปัญญามันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามสภาพ ความเป็นจริง ของทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้ก็ไม่นอกเหนือไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตา ดังที่เคยแสดงมาแล้ว ทุกครั้งทุกคราว จบลงด้วย การพิจารณาเห็น สังขารนามรูปทั้งหลายหรือนอกสังขารออกไป ก็ล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลย เช่นนี้มันจึงเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้